ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะคุณพระเจ้าให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
1 เปโตรบทที่2ข้อ24พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปทั้งหลายของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราจะตายต่อบาปได้และดำเนินชีวิตเพื่อความชอบธรรมด้วยบาดแผลของพระองค์ พวกท่านจึงได้รับการรักษาให้หาย 2 โครินธ์บทที่8ข้อ9เพราะว่าท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วว่าแม้พระองค์ทรงมั่งคั่งก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งคั่งเนื่องจากความยากจนของพระองค์ฟิลิปปีบทที่2ข้อ12ฉะนั้นพวกที่รักของข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ท่านเชื่อฟังข้าพเจ้าอยู่เสมอท่านจงอุตส่าห์ประพฤติอย่างสมกับความรอดของท่านทั้งหลายด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่นไม่เฉพาะในเวลาที่ข้าพเจ้าอยู่ด้วยเท่านั้นแต่มากยิ่งกว่านั้นอีกในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่อยู่ฮีบรูบทที่10ข้อ23ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้น โดยไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์ ฮีบรูบทที่11ข้อ1ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น2โครินธ์บทที่10ข้อ4เพราะว่าอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์แต่เป็นฤทธานุภาพจากพระเจ้าที่จะทำลายป้อมปราการได้คือทำลายเหตุผลปลอมทั้งหลายและความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าและจะยึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์
คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะนะคะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าเคลื่อนจากความเชื่อระดับหนึ่งขึ้นสู่อีกระดับหนึ่งนะคะเหมือนกับเรามีบันไดขึ้นบ้านใช่ไหมคะเราก็ต้องก้าวชั้นที่1ไปชั้นที่2 3 4ถ้าบ้านใครที่มีบันไดเยอะก็ต้องก้าวขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นการที่เราเคลื่อนไปกับพระเจ้านะคะในพระวจนะคำของพระเจ้าใน1เปโตรบทที่2ข้อ24พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้นเพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้และดำเนินชีวิตตามครองธรรมด้วยบาดแผลของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หายเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้านะคะถ้าความเชื่อของเรายังไม่ประสบความสำเร็จหรือความเชื่อของเรายังไม่พัฒนายังไม่ได้รับคำตอบหรือยังไม่ได้เห็นผลก็จงเชื่อต่อไปเราอย่าถอยเพราะว่าพระเยซูมาตายไถ่บาปเราจริงๆเพราะพระเยซูทรงรับแบกบาปของเราไว้ที่พระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้นเพื่อจะทำลายบาปของเราทำลายปัญหาของเราทำลายคำสาปแช่งทำลายอิทธิพลแห่งความมืดให้กับเราจริงๆเพื่อเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้และดำเนินชีวิตตามคลองธรรมถ้าคนที่มีบาปถ้าเราเชื่อศรัทธาในถ้อยคำและ ลงมือปฏิบัติเอาจริงเอาจังดูซิสิ่งที่พระเจ้าสัญญาเนี่ยเราจะรับการปลดปล่อยจริงไหมเราจะได้รับคำตอบจริงไหมเราสามารถที่จะมีอิสระที่จะดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระเจ้าได้อย่างทะลุทะลวง เพราะว่าพระเยซูมาที่กางเขนจริงๆมาแบกบาปเราจริงๆมาทำลายบาปจริงๆมาทำลายกิจการงานของมารซาตานจริงๆและพระองค์เป็นผู้ที่บุกลุกโลกใบนี้ด้วยสิทธิอำนาจด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยหัวใจของพระองค์ที่อยากจะพบสิ่งที่ให้มนุษย์เนี่ยได้พบชัยชนะที่แท้จริงเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเรายังพบว่าเรายังไม่มีประสบการณ์จริงกับพระวจนะเรามีประสบการณ์แต่กับชีวิตที่พระเจ้าไม่อยากให้เราเผชิญไม่อยากให้เราได้รับแต่พระเจ้ามีแผนการที่ดีที่อยากจะให้เราเป็นลูกของพระเจ้าที่มีประสบการณ์เหมือนที่พระเจ้าบอกว่าแผนการของพระเจ้ามีไว้เพื่อสวัสดิภาพสวัสดิการไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะอ่านแล้วก็เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าตรัสถ้ายังไม่มีประสบการณ์ก็ต้องเชื่ออีกระดับหนึ่งเชื่ออย่างต่อเนื่องไงคะไม่มีที่ใดที่จะทำให้เราได้รับคำตอบและก็ได้รับการปลดปล่อยที่แท้จริงนอกจากการที่เราเชื่อและศรัทธาในพระเยซูคริสต์หรือเชื่ออย่างต่อเนื่องการเรียนของเราก็ยังมีระดับการเลื่อนขั้นก็ยังมีอยู่ทั้งการปกครองทุกภูเขาอันนั้นก็ขอหนุนจิตชูใจนะคะว่าอย่าท้ออย่าถอยนะสิ่งที่เราจะทำที่เราต้องทำก็คือเราต้องเคลื่อนความเชื่อของเราไปสู่การกระทำที่มากขึ้นทำตามพระวจนะใน2โครินธ์บทที่8ข้อที่9ให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
ท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้าของเราแล้วว่า แม้พระองค์ทรงมั่งคั่ง ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจน เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งคั่ง เนื่องจากความยากจนของพระองค์
สิ่งหนึ่งที่เรานะคะไม่เพียงแต่เราอ่านเราต้องเชื่อด้วยและความเชื่อของเราจะไม่ได้อยู่เฉยๆแต่เป็นความเชื่อที่มีปริมาณหลายคนมีความเชื่อที่เล็กน้อยพระเยซูเคยตำหนิสาวกของพระองค์บอกว่าทำไมเจ้ามีความเชื่อน้อยแสดงว่าความเชื่อเนี่ยมีปริมาณด้วยสามารถที่จะพัฒนาสามารถที่จะเพิ่มสามารถที่จะเติมเข้ามาจนสามารถที่จะได้รับสิ่งที่เราเชื่อนะคะก็ขอท้าทายพระเยซูต้องการให้เราไปให้ถึงที่พระองค์ทรงสัญญาที่พระองค์ตรัสที่พระองค์บอกว่าพระเยซูยอมยากจนเพื่อเราจะมั่งมีเมื่อเราเจ็บป่วยพระเยซูก็บอกว่าเราสามารถรับการรักษาได้ตราบใดที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ แม้จะมีโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรงก็จะฆ่าเราไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานชัยชนะให้กับเราเมื่อเราเชื่อเราทำตามสิ่งที่เราเชื่อเราไปอีกระดับหนึ่งให้ได้ เลื่อนขั้นให้ได้อย่าทิ้งความเชื่ออย่าท้ออย่าถอยบางคนมาเลิกกลางคันเมื่อเราเจออุปสรรคปัญหา เราไม่เชื่อต่อนะคะไม่ลืมเรื่องนี้นะคะเรื่องเล่ามีคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็แล้วกันเนาะเขาพบลายแทงว่าตรงนี้เป็นขุมทรัพย์และตรงที่เป็นลายแทงก็มีคนขุดแล้วแต่เหมือนกับว่ายังไม่เห็นอะไรเขาก็ลองขุดต่อดูสิเขาก็เริ่มลงมือขุดต่อคนที่ขุดอยู่ก่อนน่ะนะคะก็ขุดไม่ถึงก็ลามือหนีไปไม่เอาต่อเพราะมันขุดมาไกลแล้วยังไม่เห็นมีอะไร <laughs> บางครั้งเราก็บอกว่าเราเชื่อมานานแล้วไม่เห็นมีอะไร เชื่อต่อไปเลื่อนขั้นให้ได้เพราะพระสัญญาเป็นจริงพระวจนะเป็นจริง มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าพระเจ้าไม่มีจริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าพระเจ้าไม่ทำจริงคำสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงเสมอ เรานี่แหละต้องมาเคลื่อนจากความเชื่อหนึ่งไปสู่อีกความเชื่อหนึ่งให้ได้เชื่อทั้งเชื่อทั้งไปสู่ความศรัทธาที่เต็มไปด้วยพลังที่เป็นจริงเมื่อเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปเจอเขาก็ดูว่าลายแทงก็ถูกทิ้งเอาไว้หลุมนั้นก็ถูกทิ้งเอาไว้ดูเหมือนว่ายังไม่เจออะไร มันก็อยู่ตรงนี้รอยคนก็ขุดอยู่แต่ไม่เห็นคนดูเหมือนว่าจะมีแต่หลุมแต่ไม่เห็นรอยขนทรัพย์เขาก็เลยขุดต่อเขาขุดต่ออีกศอกเดียวเท่านั้น เขาได้ทรัพย์บางคนเชื่อพระเจ้ามานานแต่พอจะได้ทรัพย์ได้มรดกได้สิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญา ทิ้งก่อนไม่ได้เลย เพราะนั้นวันนี้พระคำของพระเจ้าเป็นยิ่งกว่าลายแทง พระคำของพระเจ้าเป็นยิ่งกว่าสิ่งที่เราคิดและขอได้พระเจ้าจะทำแน่นอนพระเยซูไม่ได้มาตายฟรีพระเยซูไม่ได้มาตายเล่นๆพระเยซูไม่ได้มาเพื่อแสดงอะไรบางอย่างแต่พระองค์มาทำจริงๆพระองค์มาต้องการที่จะให้เราจากคนยากจนกลายเป็นคนมั่งมี ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าด้วยขอให้เรามีความเชื่อสวัสดิภาพสวัสดิการถ้ายังไม่รวยถ้ายังไม่ดีขึ้นถ้ายังจนอยู่ถ้ายังป่วยอยู่ถ้ายังเจอปัญหาอยู่อย่าท้อพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความจริง เราต้องเชื่อให้จริงแค่นั้นเราต้องเชื่อและทำตามถ้าบอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงฟื้นขึ้นมาเป็นขึ้นมาจากความตายจริงเป็นพระเจ้าของเราจริงๆมีฤทธิเดชและเป็นพระผู้สร้างจริงๆเราต้องแสดงความเชื่อออกมาเราต้องประพฤติปฏิบัติให้ได้หลายครั้งนะคะพระเจ้าก็ให้ฉันเห็นนะคะเวลาฉันสอนเรื่องอะไร พระเจ้าเตือนว่าเรื่องนี้มันจะเกิดให้สอนพี่น้องเรื่องนี้ เรื่องความโกรธเรื่องการอภัย เรื่องสิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้าสอนเรื่องนี้คนที่ฟังพระคำพระเจ้าเขาก็จะระมัดระวังเพราะว่าวิญญาณตัวนี้กำลังเพ่นพ่านหรือจะมาปลุกปั่นทำให้เราโกรธกันทำให้เราทำร้ายกันทำให้เราไม่สามารถที่จะไปต่อได้พระคำของพระเจ้ามีการเปิดเผยโดยเฉพาะคนที่เขามีของประทานพระวิญญาณจะเคลื่อนพระวิญญาณจะเป็นผู้สำแดงว่าในชั่วโมงต่อไป ในช่วงฤดูกาลนี้จะมีเหตุการณ์นี้จะมีวิญญาณตัวนี้เคลื่อนไหวสอนไปเตือนไปถ้าคนที่ฟังพระวจนะเขาก็จะระมัดระวังแล้วก็เอาพระคำของพระเจ้าไปปฏิบัติ ก็เหมือนที่กรมอุตุ <laughs> เขาพยากรณ์มาบอกว่ามันจะมีฝนนะจะมีพายุนะถ้าเราไม่ฟังจบเลย <laughs> เจอเต็มๆ ทำไมเขาเตือนเพราะมันจะมีเพราะมันจะเกิดเพราะฉะนั้นเมื่อเราฟังพระวจนะเนี่ยนะคะไม่ใช่ฟังเพื่อประดับความรู้ไม่ใช่ฟังเพื่อให้เรารู้ว่าเราได้เรียนแล้วเรื่องความโกรธเรื่องความถ่อมเรื่องความหยิ่งเรื่องฝ่ายวิญญาณเรื่องพระวิญญาณไม่ใช่ฟังเพื่อประดับความรู้แต่ผีมันจะเคลื่อนจริงๆ โลกมิติฝ่ายวิญญาณมีจริงพอเตือนไปแล้วนะคะ ลืมสิ่งที่ได้ยินได้ฟังพอมารเคลื่อนเราก็รับมือกับมันไม่ได้แถมยังไปเป็นเครื่องมือของมันอีกบอกว่าอย่าโกรธนะอภัยนะ เพราะว่าผีตัวนี้มันกำลังอาละวาดวิญญาณตัวนี้มันกำลังเคลื่อนไหวพายุตัวนี้มันกำลังเข้ามาแทนที่เราจะปรับทำตามพระคำทำตามคำเตือน ระมัดระวังกับเป็นเครื่องมือของมันโกรธจัดอาละวาดจัดบรรยากาศเสียหายหมดเลยเพราะแต่ละคนไม่ฟังพระวจนะ ฟังแต่ตัวเองฟังแต่เนื้อหนังฟังแต่รู้ไหมว่าการที่เราทำตามเนื้อหนังคือเรากำลังทำตามมารด้วยแล้วตกลงเราเป็นเครื่องมือของใครและตกลงเราเป็นของพระคริสต์หรือเป็นของมารและตกลงเราเป็นของพระเจ้าหรือเป็นของโลกแล้วจะบอกว่าพระคำของพระเจ้าไม่เป็นจริง คนที่เติบโตในเรื่องฝ่ายวิญญาณคือคนที่เข้าใจว่าพระคำของพระเจ้าเป็นจริงแล้วก็มีชีวิตต้องเคลื่อนไปกับพระวจนะไม่ใช่ยังมาเคลื่อนต่ำ เคลื่อนไปกับพระสิริเคลื่อนไปแบบคนฝ่ายวิญญาณนี่คือความเชื่อที่ไปอีกระดับหนึ่งไม่ใช่เตือนเรื่องความโกรธเตือนเรื่องความอิจฉาเตือนเรื่องอย่าทำบาปนะยิ่งทำ อ้าวทำไมเป็นแบบนั้น แล้วจะบอกว่าพระเยซูไม่เป็นจริงไม่ได้จะมาบอกว่าพระเจ้าไม่แน่จริงเชื่อมานานแล้วทำไมยิ่งเชื่อก็ยิ่งจนยิ่งเชื่อก็ยิ่งมีปัญหายิ่งเชื่อก็เจอเรื่องนั้นเรื่องนี้คุณไม่เชื่อหรือว่าพระเจ้าเนี่ยมีเงื่อนไขด้วยในการที่จะให้อะไรบางอย่างกับบางคนทุกคนด้วยแหละ ไม่ใช่ว่าเชื่อแบบเลื่อนลอยนะคะพระเจ้ามาตายจริงพระเจ้าก็ท้าทายให้เราที่จะเชื่อจริงๆด้วยให้เราที่จะเป็นคริสเตียนตัวจริงเสียงจริงเคลื่อนไปในเรื่องฝ่ายวิญญาณเรามีหูที่ฟังได้เรารับคลื่นของพระเจ้าได้ เมื่อเรารับแล้วเราต้องปฏิบัติแม้ว่าจะเจอพายุแม้จะเจอปัญหานะคะ บอกว่าอย่าทำนะลูกอันตรายอย่าไปอย่าอยู่อย่าทำแบบนี้นะมันอันตรายทำไมพระเจ้าให้มีของประทานเพื่อจะจับคลื่นนี่แหละ เพื่อจะเคลื่อนให้ถูกต้องเพื่อที่จะไปตามพระวิญญาณทำไมต้องมีพ่อแม่คอยสอนลูกเป็นโค้ชมีครูบาอาจารย์ มันเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งและการเจิมที่พระเจ้าให้สายตาที่ยาวกว่า ในโลกนี้มีการปกครองที่มีระดับ อย่าคิดว่าเราไม่มีผู้ปกครองนะคะมันมีสองอาณาจักรบอกแล้วถ้าเราไม่อยู่ภายใต้พระเจ้าเราก็อยู่ภายใต้มารแค่นั้นแหละเมื่อมนุษย์ไม่เชื่อฟัง นะคะ ธรรมชาติก็ไม่เชื่อฟังเราด้วย เมื่อเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระคำเรากำลังต่อสู้พระเจ้าและธรรมชาติก็จะมาต่อสู้กับเราด้วยมันไม่เป็นใจที่จะให้เราได้ดิบได้ดีทำอะไรก็เพราะฉะนั้นคนที่ได้ดีอยู่แล้วก็ดีต่อไปอย่าลงมาต่ำอย่าเคลื่อนต่ำอย่าเคลื่อนแบบเนื้อหนังเพราะว่าอะไรแท้ที่จริงพระเจ้าอยากจะให้คุณได้มากกว่านั้นแต่พระเจ้าลองให้คุณได้ดีกว่าใครก็ขอให้คุณเป็นโค้ช เอเมน ขอให้เราที่จะช่วยคนที่มีความเชื่อยังไม่ถึงคนที่อ่อนแอกว่าเป็นโค้ชให้กับเขาไม่ใช่ไปทำลายกันและกันไม่ใช่ไปทำลายนะเหมือนเขาพูดกันเนี่ยปลาตัวใหญ่กินปลาตัวเล็ก ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เราเป็นปลาตัวใหญ่ได้แล้วก็เราอย่าไปกินปลาตัวเล็กขอให้เราที่จะมีใจเสียสละเหมือนพระเยซูคริสต์ พระองค์รวยพระองค์เป็นยิ่งกว่าเศรษฐีใดๆในโลกพระองค์ยังถ่อมพระองค์ลงมาเป็นคนยากจนเพื่อที่จะมาตายไถ่บาปมนุษย์ แม้บางครั้งคริสเตียนรวยไม่ได้มากหรอกแต่ยิ่งยิ่งสอนก็ไม่ได้เตือนก็ไม่ได้ แถมยังไปเป็นนักเลงหัวไม้อีกอันนี้ต้องระวังนะคะ ชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าให้เราที่จะเป็นคนที่ถ่อมใจ และคนที่ความเชื่อที่ยังไม่มีการเลื่อนขั้นก็ขอให้เราที่จะพัฒนาความเชื่อ แม้ใครไม่ช่วยเราแต่พระเจ้าเสด็จมาช่วยเรา แม้ใครไม่ดูแลเราพระเจ้าก็ไม่มีวันทอดทิ้งเราขอให้เราเชื่ออย่างจริงใจ เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะมาทำให้เราผิดหวังในพระเจ้า เอเมน ไม่มีใครที่จะมาทำให้เราตกต่ำย่ำแย่ถ้าเราไม่ทำเอง ความเชื่อพระเจ้าให้กับทุกคนพระคำพระเจ้าก็ให้กับทุกคน คำสาปพระเจ้าก็ปลดให้ความบาปพระเจ้าก็ให้เรามีชัยชนะได้โดยพึ่งพาฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์วันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทราบว่าเมื่อเราบังเกิดใหม่เราถูกนำเข้าไปสู่ชีวิตแห่งความเจริญรุ่งเรืองเชื่อแบบคนที่มีพระคริสต์มีพระคำมีพระสัญญา อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเราด้วย บางคนมีคำโกหกของมารซาตานด้วยว่าพระเจ้าให้เราเป็นแค่นี้เราก็เป็นแค่นี้พวกนี้เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมถ้าคุณไปอ่านยอห์นบทที่14ข้อที่12บอกว่าพระองค์ให้เรากระทำกิจอันยิ่งใหญ่กว่าพระองค์ยังได้พระเจ้าไม่เหมือนพระในโลกนี้ไม่เหมือนมนุษย์พระองค์เนี่ยต้องการให้เจริญพระเจ้าต้องการที่จะให้เราทำกิจหมายความว่าพระเจ้าให้เราได้สิ่งใหญ่ได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เราเชื่อเอาแค่นั้นพระเจ้ามีพระสัญญาให้กับทุกคนเชื่อเรื่องความเจริญรุ่งเรืองได้ไหมเชื่อเรื่องสุขภาพดีได้ไหมเชื่อเรื่องกำลังฤทธิเดชมาจากพระเจ้าได้ไหมเชื่อเรื่องชัยชนะได้ไหมแม้ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะที่ล้มเหลววันนี้พระเจ้าท้าทายเราเพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าสัญญา เมื่อเราบังเกิดใหม่เราได้แล้วบังเกิดใหม่เราก็บังเกิดแล้วความเชื่อของเราก็จะต้องมีความเชื่อที่มีระดับขึ้นมาอย่าท้ออย่าถอยอย่าไปลามือลาไม้ลาเหตุหันหลังจากเส้นทางนั้นแม้ว่าคนมากมายอาจจะไปไกลแล้วแต่คุณยังไม่ได้ไปถึงไหนก็ไม่ต้องไปท้อพระเจ้าให้เขารวยได้เราก็รวยได้พระเจ้าเขาหายโรคได้เราก็หายเมื่อวานเนี่ยนะคะมีพี่น้องท่านหนึ่งเขามาบอกว่าเขาเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายเขาก็เข้าไปหาตอนที่ฉันนั่งอยู่ที่โบสถ์นั่นแหละนะคะพอสอนเสร็จฉันก็ลงมานั่งคุณป้าคนนี้ก็ไปแล้วบอกว่าผู้เผยป้ามีเรื่องจะบอกเรื่องอะไรหรือป้าป้าไปหาหมอหมอบอกว่าป้าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย ฟังดีๆนะป้าป้าเชื่อไหมว่าพระเจ้าทำได้ ป้าเชื่อป้าจะไม่เป็นไรนะป้าจะรับการปลดปล่อยขอให้เชื่อเอาทีนี้ป้าก็มาเล่าให้เราฟังเมื่อวานเราก็โทรไปหาเขาก็ร้องไห้ เป็นยังไงล่ะป้าพวกเราอธิษฐานเผื่ออยู่นะป้าก็ยึดเอาสิ่งที่ผู้เผยพูด บอกว่าป้าจะไม่เป็นอะไร ป้าเกือบตายเพราะว่าอะไรตอนขณะที่นอนในเตียงอะ ผีมันล้อมเตียงหน้ามันน่าเกลียดน่ากลัวมาก ป้าก็โอ้นี่เองวิญญาณแห่งความตาย เวลาเราสุขภาพเราอ่อนแอมันมาลุมเขาก็เลยอธิษฐานแล้วก็เอาคำเผยนั่นแหละไปสู้ เอาถ้อยคำของว่าฉันจะไม่ตายพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าทำได้พระเจ้าช่วยฉันได้ เขาก็เริ่มพูดภาษาแปลกๆชี้หน้าผีทีละตัวทีละตัวโอ้ไม่ธรรมดาในหลังจากนั้นผีก็ออกไป เมื่อเขาออกไปพระเจ้าก็ให้เขาเห็นนิมิตฉันก็ไม่มีเวลาที่จะเล่านะ <laughs> แต่ให้รู้ว่าหมอก็มาบอกเขาว่าโอ้คุณป้าทำไมอาการทุกอย่างทำไมมันดีขึ้นเลยเนี่ย แล้วแกก็มีกำลังจากที่เข้าห้องน้ำเองก็ไม่ได้เดินก็แทบไม่ไหวลุกขึ้นมาลึงตึงหนัง <laughs> นี่คือพลังแห่งความเชื่อนะคะอย่าเล่นกับความเชื่อถ้าเรามีความเชื่อพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งถ้าเชื่อนะหรือพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งถ้ายังไม่ถึงเวลาที่พระเจ้าจะรับเรานะคะก็ไม่ได้บอกว่าคริสเตียนจะอยู่ค้างฟ้าตราบใดที่พระเจ้าจะให้เราอยู่เราจะไม่ตายบางทีถ้าพระเจ้าจะมารับเราก็ไม่จำเป็นต้องป่วยก็ไปได้ เพราะฉะนั้นขอให้เรามีพระเจ้าขอให้เราไปกับพระเจ้า ฮาเลลูยา สรุปแล้วก็คือคนที่เจอลายแทงคนที่ขุดไว้ก็ทิ้งไปคนมาทีหลังมาเจอเขามาขุดต่อแค่ศอกเดียวเขารวยไปเลย เพราะฉะนั้นใกล้พระเยซูจะมาแล้วอย่าไปทิ้งความเชื่อ พัฒนาความเชื่อมา เราต้องเชื่อเพราะว่าเราบังเกิดใหม่เรามีชีวิตใหม่แล้วคนอื่นเขาดีขึ้นได้ เราก็ดีขึ้นได้คนอื่นเขาชนะบาปได้ทำไมเราจะชนะไม่ได้ล่ะฉันก็อยากจะพูดคำนี้เหมือนกันนะคะว่าคนอื่นไม่มีสองหัวเขาก็มีหัวเดียวเหมือนเราก็ต้องใช้ความเชื่อเหมือนเขามีพระคำไหมพระคัมภีร์ก็อ่านเหมือนกัน พัฒนาตรงไหนตรงความเชื่อนี่แหละ พระเจ้ามีพระสัญญาให้กับเราไหมพระเจ้ารักเราไหมมาตายแค่ไถ่บาปคนนั้นเหรอ ไถ่ทุกคนนั่นแหละเราต้องเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสิคะเราอย่าไปเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้สัญญาพระเจ้าสัญญาถ้าเราเชื่อเราไปรับเอาเลย นั่นคือขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของเราพระคำของพระเจ้ากล่าวอย่างไรก็ขอให้เราเชื่อตามนั้นเราจะไม่ได้เพียงแต่มีข้อมูลแล้วก็อ่านแล้วก็รับรู้แต่เราจะต้องนำพระคำของพระเจ้าไปเชื่อและไปปฏิบัติเราคือผู้ปฏิบัติตามพระคำเราจะต้องให้พระคำเป็นของเราให้ได้เรากำลังครอบครอง สิ่งที่พระเจ้าสัญญานั่นเองนี่คือผู้ที่จะทำให้พระคำเป็นจริงในชีวิตเราต้องเชื่อเราต้องเป็นผู้ที่จะทำตามแล้วก็เป็นผู้จัดการกับสถานการณ์รอบด้าน อย่าร้องไห้อย่าเสียเวลาท้ออย่าเสียเวลาโศกสลดจงลุกขึ้น ทำตามพระคำ จงลุกขึ้นทำตามความเชื่อ นะยังไม่เห็นคำตอบเชื่อต่อไปเพราะคุณมีสิทธิ์เพราะเรามีสิทธิ์ทุกคน พระเจ้ารักเราทุกคนพระเจ้าให้มรดกกับเราทุกคน คนอื่นเขาเจริญขึ้นได้เขาชนะบาปได้ชนะผีได้ทะลุทะลวงได้ มันก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกัน เชื่อเถอะเท่านั้นความเชื่อนะหรือในฮีบรูบทที่11ข้อที่1ก็เป็นความแน่ใจมั่นใจว่าสิ่งที่เราเชื่อจะเป็นจริงสิ่งที่พระสัญญาของพระเจ้าสัญญากับเราจะเป็นจริง เราต้องเปลี่ยนบรรยากาศไม่ใช่บรรยากาศมาเปลี่ยนเรา ก็ท้าทายความเชื่อถ้ายังไม่เห็นผลก็เชื่อยังไม่พอเพิ่มอีกเพิ่มปริมาณความเชื่อ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรให้ความเชื่อของเราเคลื่อนไปอีกพระสิริหนึ่งขึ้นไปอีกขึ้นไปจนเราได้รับคำตอบจนเราได้เห็นพระคุณเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าการต่อสู้โอ้พระองค์เจ้าค่ะในมิติฝ่ายวิญญาณเมื่อเรามีพลังแห่งความเชื่อเราก็จะดำเนินชีวิตพระองค์เจ้าค่ะชนะเสมอเมื่อเราดำเนินชีวิตตระหนักถึงพระคำของพระเจ้าแล้วไปปฏิบัติไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างและความรู้สึกของเราจะเป็นอย่างไร เมื่อเรายืนหยัดยืนยันตามพระคำยึดพระคำพระคำจะเป็นจริงเสมอ ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับความเชื่อที่พระองค์ประทานและเราก็จะพัฒนาความเชื่อต่อยอดให้ได้เชื่ออย่างต่อเนื่องเชื่อจนเราเจริญขึ้นจนเราเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงนี่คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าชำระโรคภัยไข้เจ็บให้ทุกคนนะคะเอเมนขอบคุณพระเจ้า
ให้อาจารย์ทั้งสองสุขภาพดีแข็งแรงให้เจริญเจริญ
ครับเช้าวันใหม่
ขอพี่น้องทุกคนค่ะเรียนค่ะ
ค่ะและประกอบเต็มล้น
เต็มล้นค่ะ สวัสดีค่ะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับที่พี่น้องอวยพรซึ่งกันและกันเป็นการดียิ่ง และที่สำคัญก็คือให้เราอธิษฐานเผื่อผู้เผยและเพื่อท่านอัครทูตพระเจ้าใช้ท่านได้รับพรอย่างไรท่านก็จะได้รับด้วยเพราะเราอธิษฐานเผื่อท่านประจำขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
อาเม
อาเมน
น